ผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายจำนวน 16,303 ราย และบริการควบคุมป้องกันรักษาโรคเรื้อรังเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงแก่กลุ่มประชากรจำนวน 2.3 ล้านคน และค่าบริการผู้ป่วยจิตเวช 119,371 คน อุดหนุนคนไทยไร้รัฐโดยให้สิทธิขั้นพื้นฐานด้านสาธารณสุขแก่กลุ่มบุคคลที่รอสถานะสัญชาติไทยจำนวน 457,409 คน ส่งเสริมและพัฒนาระบบบริการสถานีอนามัยให้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล 8,410 แห่ง ดำเนินงานสาธารณสุขเชิงรุกโดยสนับสนุนการพัฒนาระบบบริการสุขภาพแบบองค์รวม สนับสนุนกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในรูปแบบสมัชชาสุขภาพ และส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาศักยภาพของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการเฝ้าระวังโรคและดูแลผู้ป่วยในชุมชน และเตรียมความพร้อมสำหรับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขเช่นการควบคุมป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนกไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่เป็นต้น เพิ่มประสิทธิภาพการบริการการแพทย์เฉพาะทาง และระดับตติยภูมิที่มีความยุ่งยากซับซ้อนแก่ผู้ป่วยกว่า 602,000 ราย พัฒนาการบำบัดรักษาผู้ป่วยด้านจิตเวชประมาณ 778,000 ราย ให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน เพื่อรองรับผู้ป่วยฉุกเฉินไม่น้อยกว่า 1 ล้านราย พัฒนาและส่งเสริมการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุข ตามแนวพระราชดำริ ได้แก่โครงการฟันเทียมพระราชทานโครงการควบคุมป้องกันการขาดสารไอโอดีนและแก้ไขปัญหาทุพโภชนาการในถิ่นทุรกันดาร โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดารและโครงการด้านสาธารณสุขที่สำคัญเช่นโครงการสายรักแห่งครอบครัวโครงการศูนย์3วัยเป็นต้น ผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพและการรักษาพยาบาลในระดับนานาชาติ รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานของสภากาชาดไทยเพื่อให้ประเทศมีบริการโลหิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล เป็นศูนย์กลางในการบริจาคดวงตาและอวัยวะ และสนับสนุนการผลิตแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางด้านสาธารณสุขให้มีคุณภาพและเพียงพอ 3.4 การส่งเสริมและพัฒนาศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม งบประมาณจำนวน 7,989.7 ล้านบาท โดยใช้มิติทางศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม เป็นนกลไกในการขับเคลื่อนสังคมด้วยการประสานเชื่อมโยงสถาบันครอบครัว สถาบันทางศาสนาสถาบันการศึกษาและสถาบันสังคมอื่นๆรวมทั้งทำนุบำรุงและรักษามรดกทางศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย สนับสนุนการสร้างภูมิคุ้มกันทางวัฒนธรรม และการมีค่านิยมที่ดีงามให้แก่ประชาชน สนับสนุนการผลิตสื่อสร้างสรรค์ที่ดีมีคุณภาพ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในการขจัดสื่อที่เป็นภัยต่อเด็กและเยาวชน จัดตั้งโครงการลานบุญลานปัญญาณศาสนสถานในทุกจังหวัด 600 แห่ง จัดให้มีการบวชและอบรมจริยธรรมเด็กภาคฤดูร้อนจำนวน 200,000 คน สนับสนุนการอบรมศาสนาอิสลามและจริยธรรมประจำมัสยิด 798 ศูนย์ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดกว่า 3,400 วัด สนับสนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมเพื่อสร้างศาสนทายาทที่ดีแก่ประชาชน 1.3 ล้านคน และพระภิกษุสามเณร 27,000 รูป สนับสนุนองค์กรเครือข่ายสภาวัฒนธรรมในระดับตำบลทั่วประเทศจำนวน 6,919 แห่ง 3.5 การสวัสดิการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ งบประมาณจำนวน 47,076.4 ล้านบาท เพื่อให้ประชาชนมีหลักประกันด้านความมั่นคงในการดำรงชีวิต มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างครบวงจร สนับสนุนการหยุดยั้งการเลือกปฏิบัติและการละเมิดสิทธิ์ ให้การคุ้มครองและจัดสวัสดิการทางสังคมแก่เด็กสตรีผู้พิการผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ ให้สามารถพึ่งตนเองได้ตลอดจนให้การคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอย่างเป็นธรรม รวมทั้งดำเนินการให้คนพิการมีหลักประกันความมั่นคงในการดำรงชีวิต โดยจัดเบี้ยยังชีพแก่คนพิการประมาณ 842,800 คน สนับสนุนการประกอบอาชีพของผู้มีรายได้น้อยและจัดเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุรวมทั้งสิ้น 5.7 ล้านราย 3.6 การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด งบประมาณจำนวน 4,948 ล้านบาท โดยเชื่อมโยงและบูรณาการกับจังหวัดในการดำเนินนโยบายสังคมเข้มแข็งให้ความสำคัญกับกระบวนการป้องกันไม่ให้กลุ่มเสี่ยงเป็นเหยื่อของยาเสพติดผ่านช่องทางสื่อ สนับสนุนกิจกรรมสำหรับเยาวชนเช่นโครงการรณรงค์และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one และส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมโดยจัดตั้งหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติด ให้การบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดจำนวนไม่น้อยกว่า 87,000 ราย รวมทั้งขยายความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านและนานาชาติในการแก้ไขปัญหายาเสพติด 3.7 การส่งเสริมและพัฒนากีฬาและนันทนาการงบประมาณจำนวน 6,412.9 ล้านบาท โดยส่งเสริมให้เด็กเยาวชนผู้พิการและประชาชนจำนวน 32 ล้านคนได้ออกกำลังกายเล่นกีฬาและร่วมกิจกรรมนันทนาการ มีการจัดการศึกษาด้านกีฬาระดับพื้นฐานและระดับอุดมศึกษา การให้บริการการวิชาการทางการกีฬา การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพัฒนางานวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ด้านกีฬาและนันทนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาและวิทยาศาสตร์สุขภาพ ตลอดจนพัฒนาทักษะด้านกีฬาสู่ความเป็นเลิศและอาชีพทั้งในระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติ ยุทธศาสตร์ที่ 4 การจัดการเศรษฐกิจให้ขยายตัวได้อย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืน จัดสรรงบประมาณจำนวน 219,797.3 ล้านบาท โดยให้ความสำคัญกับ 4.1 การเงินการคลัง งบประมาณจำนวน 163.9 ล้านบาท โดยกำหนดนโยบายการเงินการคลังที่จะทำให้เกิดความสมดุล พัฒนาระบบสถาบันการเงินให้มีความเข้มแข็งเพื่อช่วยสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในภาวะที่เริ่มฟื้นตัวจากความผันผวนของสภาวะการเงินโลก บริหารจัดการหนี้สาธารณะให้มีประสิทธิภาพภายใต้วินัยการเงินการคลัง ส่งเสริมการออมการลงทุนฟื้นฟูรัฐวิสาหกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่รัฐวิสาหกิจและหลักทรัพย์ของรัฐ ปรับปรุงระบบภาษีและการจัดเก็บภาษีเพื่อขยายฐานรายได้ให้เกิดความเป็นธรรมและโปร่งใส 4.2 การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภาคเกษตร งบประมาณจำนวน 85,791.8 ล้านบาท โดยสนับสนุนการบริหารจัดการที่คำนึงถึงความต้องการสินค้าเกษตรของตลาดทั้งในและนอกประเทศ รวมทั้งดำเนินการเชิงรุกในการจำกัดปริมาณออกสู่ตลาดของพืชผลเกษตรคุณภาพต่ำ เพื่อเพิ่มมูลค่าและการรักษาเสถียรภาพราคา สนับสนุนโครงการประกันรายได้เกษตรกร พัฒนาความสามารถและความเข้มแข็งของเกษตรกร ชุมชนและสถาบันเกษตร ส่งเสริมการจัดตั้งสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตรตามระบบมาตรฐานและความปลอดภัยในการส่งออกสินค้าเกษตร ส่งเสริมการทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริ การทำเกษตรอินทรีย์ และการลดใช้สารเคมีในการปรับปรุงคุณภาพดินและสินค้าเกษตร พัฒนาปรับปรุงและขยายระบบชลประทาน เพื่อเพิ่มพื้นที่การเกษตรในเขตชลประทานไม่น้อยกว่า 153,600 ไร่ และบริหารจัดการน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในพื้นที่ชลประทาน 24.1.17 ล้านไร่ สนับสนุนให้เกษตรกรผู้ยากไร้มีที่ทำกินเป็นของตนเอง 123,000 ราย ดำเนินการฟื้นฟูอาชีพและแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร 213,250 ราย เพื่อให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพได้อย่างมั่นคงตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 4.3 การปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรม งบประมาณจำนวน 6,828.3 ล้านบาท เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพและผลิตภาพของภาคอุตสาหกรรม ให้มีมูลค่าเพิ่มด้วยนวัตกรรม และสินค้าอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ ส่งเสริมพื้นที่อุตสาหกรรมและพัฒนาผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และวิสาหกิจชุมชน ให้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อการเพิ่มมูลค่าการลงทุนภาคอุตสาหกรรมประมาณ 400,000 ล้านบาท กำกับดูแลสถานประกอบการให้มีการแข่งขันอย่างมีคุณภาพ เป็นธรรมและได้มาตรฐาน ถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีให้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมด้านต่างๆ